หนึ่งสองสาม
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการกับผมชื่อเด็กชายเดโชภาอิน nickname ตัวครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวชิรวิทย์ใจเอม nickname ทิวครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลวัดสิงห์สถิตอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาลวัดสิงห์สถิตอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
หลวงปู่สุขมิ่งเมือง
งามกระเดื่องเครื่องจักสาน
ขนมหวานตำนานไทย
ต้นน้ำใหญ่ท่าจีน
จากคำขวัญของอำเภอวัดสิงห์จะเห็นได้ว่า เนื่องจากครอบครัวนักเรียนมีชีพเกษตรกรช่วงฤดูทำนาหลังจากการหว่านเมล็ดข้าว แล้วจะมีนกจำนวนมากมากินเมล็ดข้าวที่หว่านไว้ ซึ่งทำให้ไร่นาเสียหายจึงต้องจุดประทัดลูกบอลเพื่อไล่ ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม และควันที่เกิดจากการเผาไหม้ของประทัดลูกบอลมีแก๊สพิษที่เกิดจากกำมะถันชื่อแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์
ซัลเฟอร์ไดออกไซ ด์
เป็นแก๊สพิษที่ทำให้เกิดฝนกรดและโลกร้อนอีกด้วย และที่บ้านท่านคณะกรรมการประสบปัญหานี้หรือเปล่าครับ ถ้าประสบปัญหานี้ท่านคณะกรรมการโชคดีมากที่ได้มาเจอพวกผมสองคน แต่ถ้าที่บ้านท่านคณะกรรมการไม่ประสบปัญหานี้ รบกวนอดทนฟังเรานิดนึงนะครับ ปัญหานี้จะหมดไปด้วยปืนยิงแอลกอฮอล์
ปืนยิงแอลกอฮอล์แล้วมันทำมาเพื่ออะไรครับน้องชาย
ทำอย่างนี้เลยพี่ชาย หนึ่ง เพื่อใช้ยิงไล่นกในไร่นา โรงเรียน บ้านเรือน อาคาร สำนักงาน สถานที่ราชการ แหล่งชุมชนต่างๆ สอง เพื่อพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ให้เข้าสู่มาตรฐาน มีคุณภาพ ประหยัด และไม่เป็นพิษภัยต่อสิ่งแวดล้อม และอุปกรณ์และพี่ชายมันมีอะไรบ้าง
มีดังนี้เลยครับ ขวดเปล่า แอลกอฮอล์ ท่อ พี วี ซี ขนาดหนึ่งนิ้ว ปืนยิงแก๊ส สลิง ไขควง เทปพันสายไฟ ตลับเมตร กาวร้อน คัตเตอร์ ไม้บรรทัด สายไฟ ปืนยิงกาว สเปรย์ เลื่อย ส่วนวิธีการประกอบปืนนะครับ หนึ่ง ให้นำปืนแก๊สขึ้นมา จากนั้นใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด ยี่สิบ ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร และใช้สายไฟร้อยเข้าไป สอง นะครับ นำข้อต่อสามทางและใช้สายไฟร้อยเข้าไปเพื่อจะประกอบต่อกับท่อ พี วี ซี ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร สาม นะครับ ใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด ยี่สิบห้า เซนติเมตร และใช้สายไฟร้อยเข้าไปเพื่อประกอบต่อกับข้อต่อสามทาง สี่ นำเหล็กแป๊บที่ต่อกับท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว และใช้สายไฟร้อยเข้าไปเพื่อประกอบติดกับท่อ พี วี ซี ขนาด ยี่สิบห้า เซนติเมตร จากนั้นนำท่อ พี วี ซี ขนาดยาว สิบหก เซนติเมตร เพื่อทำเป็นด้ามจับ ใช้ข้อต่อข้องอ สิบห้า องศา หลังจากนั้นใช้ข้อต่อสามทางเพื่อทำเป็นด้ามจับข้างหลัง หลังจากนั้นจะได้เป็น
ปืนยิงแอลกอฮอล์
พูดคนเดียวเลย
ส่วนวิธีการใช้ปืนยิงแอลกอฮอล์นะครับ หนึ่ง นำสลิงขึ้นมา จากนั้นดูดแอลกอฮอล์ในปริมาณ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร จากนั้น ฉีดหรือพ่นลงไป จากนั้นทำขวดให้แอลกอฮอล์กระจายทั่วขวดและนำลมเข้าไปหน่อยนึง สอง ให้นำเอาขวดสวมเข้าไปที่ปลายกระบอกปืน สาม เหนี่ยวไกไปเหนี่ยวไกไปบริเวณที่มีฝูงนกอยู่เยอะ
ผลสรุปทำให้รู้ว่าสามารถปืนยิงสับปืนยิงแอลกอฮอล์สามารถยิงไล่นกในไร่นาข้าวได้จริง และเป็นที่พึงพอใจสำหรับผู้ใช้ที่ผู้คิดค้นนำไปเผยแพร่สู่ชุมชนจนแพร่หลาย ผู้ใช้มีความพึงพอใจในรูปลักษณะของเครื่องยิงแอลกอฮอล์ผลความพึงพอใจของผู้ใช้อยู่ในระดับ สี่จุดแปดศูนย์ หมายความว่ามีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก หนึ่ง ปืนยิงแอลกอฮอล์เป็นไปตามที่ต้องการของผู้ใช้ สอง สามารถดัดแปลงรูปทรงใหม่ให้น่าใช้มากขึ้น สาม รูปทรงสะดุดตาผู้ใช้ และไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ สี่ สามารถนำไปใช้การได้จริงและลดการเกิดอันตรายได้ สิ่งที่ได้จากการทำปืนยิงแอลกอฮอล์ หนึ่ง มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปืนยิงแอลกอฮอล์ สอง สามารถดัดแปลงรูปทรงใหม่ให้มีความนิยมมากขึ้น สาม มีแนวทางในการไล่นกเพื่อลดการเสี่ยงจากอันตราย สรุปปัญหา หนึ่ง ปืนยิงแก๊สไม่ค่อยทน จุดไม่ค่อยติด ยิงไม่ค่อยดัง สอง หัวแก๊สพอจะหลุดจึงต้องทำใหม่ สาม กระบอกปืนหลุดง่าย ปัญหามาเยอะอย่างเงี้ย เราแก้ปัญหาด้วยวิธีใดดีพี่ชาย
แก้อย่างนี้นะครับน้องชาย หนึ่ง หาปืนยิงแก๊สที่มีคุณภาพที่ดี สอง นำปืนกาวยิงที่ปลายกระบอกปืนเพื่อยึดและเพื่อยึดทำให้สายไฟให้สายไฟติดกับปลายกระบอกปืน สาม ใช้ปืนยิงกาวยิงตามข้อต่อของปืนเพื่อจะทำให้ปืนมีคุณภาพที่ดีและแข็งแรง พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่อดทนฟังพวกเราสองคนมาถึงจนตอนนี้ ในวันนี้จะขอฝากไว้ว่าเรื่องปัญหาของ